สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มีแดดนิดหน่อยนะคะ ช่วงบ่ายๆค่ะ วันนี้จะพามาตัดแต่งกิ่งกุหลาบต้นนี้นะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มธรรมดาสีขาวสวยหอมนะคะ จริงๆแล้วนางเป็นดอกใหญ่แล้วก็สวยและหอมมากนะคะ แต่ปีนี้โดนฝนเยอะก็เลยทำให้ดอกช่วงตุมๆนั้นเสียหายก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ สีไม่สวย เท่าที่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ แต่ว่าข้อดีคือแตกตาแตกกิ่งดีมากค่ะ นี่นะคะ ตัดไปหลายดอกแล้วนะ นี่ดอกมารอบที่2 เดี๋ยววันนี้จะตัดค่ะ ตัดดอก ที่มันไม่สวยนี่แหละค่ะ ออก นะคะ ก็ดอกเริ่มหมดอายุละ นี่นะคะ ต้นนี้ เดี๋ยว ดูไกลๆนะคะ สวยและหอมมากนะคะ ต้นนี้สีขาว เป็นกุหลาบทรงพุ่ม ค่ะ แตกกิ่งมาดีมากนะคะ แตกกิ่งกระโดงมาดีดี สองกิ่งใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ย ที่เห็นเขียวๆอยู่เนี่ยแหละค่ะ ใช่ค่ะ กิ่งกระโดง ใหญ่ๆ ก็เนี่ย อันนี้น่าจะยาว 50-60 เซนได้แล้วค่ะ อันนี้อีกกิ่งนึงนะคะ ยังไม่ได้เด็ดอะไรนะคะ ถ้ามันดอกคิดว่าจะเด็ดดอกมันเหมือนกัน คิดนะคะ แต่ยังไม่ได้เด็ด แต่ว่าอันนี้เด็ดแล้วค่ะ ยาวมาประมาณเมตรกว่าละ เด็ดยอดไปแล้วค่ะ เนี่ย เด็ดยอดไปเมื่อกี้ เด็ดเพื่อเลี้ยงกิ่งเลี้ยงต้นนะคะ ก็เลยเด็ด นี่จะทำการตัดดอกค่ะ ตัดอันนี้นะคะ นี่ กิ่งข้างในนี่ค่ะ ก้านใบที่3ที่4ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ถ้าเป็นกุหลาบทรงพุ่มเลยตัดง่ายค่ะ อ้าว โดนหน้าตัวเองซะละ นี่ค่ะ เราตัดแล้วก็ประมาณนี้ นะคะ ถ้ามันมี5ใบหรือ7ใบเนี่ยแสดงว่าใบมันแก่แล้ว เราตัดได้เลยค่ะ นี่นะคะ ที่ว่าเด็ดยอดเมื่อกี้เนี่ย อันนี้นะคะ นี่ อ่อนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็ดยอดเมื่อกี้ มีก้านหนึ่งค่ะ ตัดนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นสีขาว ตัดเรียบร้อยแล้ว ก็ที่เหลือก็กำลังติดดอกค่ะ นี่ค่ะ ดอกตุมๆนะคะ กำลังติดดอกแดงๆ ยอดแดงๆ ก็ปล่อยเข้าไปค่ะ พอเราตัดพวกนี้เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่เนี่ย ที่เราตัดไปนะคะ ถ้ามีปูนแดงเอาปูนแดงป้ายก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่ ดอกให้เรื่อยๆค่ะ เดือนครึ่งก็จะดอก เดือนครึ่งก็จะดอก ไม่ดก แต่ก็ดูได้ทั้งปีค่ะ เดือนครึ่งแล้วแตกมาใหม่ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะต้นนี้ ตัดเรียบร้อยนะคะ สีชมพูนี่ก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นข้างๆเนี่ย ตัดหมดแล้ว สีม่วงก็หมดแล้วค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยค่ะ สวัสดีนะคะ ถ้าดอกไหนยังสวย ปักแจกันได้แล้วก็เอาไปปักก็ได้ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ